ก็จะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม โอ้ปิดไฟแล้ว พลาดแล้วนี่ เราจะอาบน้ำอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เอาท่านแล้วบอก
บัว อาบน้ำอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อาบตรงนี้เลยครับผมก็อาบในห้องน้ำครับ
อาบในห้องน้ำใช่ไหมครับ โอ้อันนี้จะเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นกล่องเสื้อผ้าที่ใส่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้ในหน้ารถมันจะเหม็นอับครับ
โอ้ โอ้
เราต้องแยกที่ใส่แล้วครับ
หลักว่า
ฮะ
หลักว่า
เดี๋ยวมีแนวสิให้อยู่นี่
เจ๊โอ้ มาดูครับมาดู
อ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เงาเงาเงา
เงาเงาเงา
มันเป็นงูเห่าดิ
ได้กระจกนาซามาอีกแล้วครับ
เอา
อ๋ออีก โมมีขาได้ป่ะเนี่ย
โอ้ย มันเกิดสิได้มีขอแม่ซื้อตัว
เดี๋ยวอ๋อ
ซื้อเอาขาเนาะ
โอ้ สามอันแล้ววันนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน
ปอปอด ว่ามีอีกเลย ปอด
<laughs> สิหลุดมือดิ
5 อัน เออ4อันเหรอ ปอด4อัน5อันตอนนี้
ออกจากคันนี้หมดครับ
ออกจากคันนี้หมดครับ
ใช่ครับ
ถือมาให้หน่อยครับถือมาให้หน่อยครับผมจะเอาไปไว้ครับ
ออกมาจากรถคันนี้หมดนะครับ
เอามาครับมาครับมาหน้ารถให้หน่อยครับ
ว้าวแต่ดินเฉย โอ้ก็มาสูงเลยวะ
หัวสูงไงไม่เหมาะสมกับชะนีหัวสูง
ครับ
เอา
โอ้ขาวจั่วเลย โอ้ย เบอร์18จำไว้ดีๆครับ อ๋อ
เอาเปิดเถิดลูกพี่ผมหนัก
เปิดได้หรอ โอ้ยประตูก็เปิดไงโอ้ย
นี่เนี่ยแค่น้ำนี่ไหม ดับเบิลซี
ใช้น้ำมาไม่กินวะ
กินมาได้ผมไปขึ้นนั่นเจ้าว่าบ่
บ่น้ำกินไหม
พูดแม่กันทิ้งน้ำไหม
น้ำเติมน้ำมันตรงนี้เหรอ
หมดแล้วผมยังมา หมดแล้วครับลูกพี่
เราจะรอไปด้วยกันครับ ค่อยแต่งไป
เทียบมาตามขันมันเป็นยังไง
มีการติชมนะครับชอบไหมครับแบบนี้หรือยังไงครับ
ชอบครับ
ไม่ชอบเบื้องแน่แล้วไม่ชอบเบื้องแน่แล้ว
ชอบ เจ๊ค่อยๆกับเขาตัวนี้
อย่าไปรู้มันหนีไล่เว้ยโอ
โอ้จับมือ
้ย มารู้ว่ากันยังไงบ่ยัยนี่
เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ครับเนี่ย
เดี๋ยว มารู้ว่ากันได้ไงมันสิไล่โอ้ซีดีคันนี้งามเลยวะปอด นี่ก็เราก็จะฉันข้าวอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
เราจะหล่อไปด้วยกันครับรถเราทีมงานเราครับ
โอ้
โลกสวยไปไกลดินครับ
เราจะมากินข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบคันไหนก็คอมเมนต์บอกใต้ ล่างคลิปเลยครับใต้นี้นะครับใต้นี้ <laughs> ใต้ล่างคลิปนะครับเรากำลังจะกินข้าวครับกินข้าวเสร็จก็จะอาบน้ำก็จะเดินทางไปด้วยกันนะ โอ้รถการมันจะจวดแต่ไอ้ยาเข้าน้ำทันมาเนี่ย
ว่าไงบ่ทันแล้ว
จังหวะขี่ถ่ายนะรถการนะ อย่าขี่เร็วหลาย น้ำบ่ทันได้เนี่ย
โลกสวยไปไกลดินครับ
ครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับเราก็อยู่ศูนย์ จอดพักนะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
เอามาระบานั่น
บ๊ายบาย